ลูกค้าได้ นะครับ หรือลูกค้า ถ้าตั้งใจขี้โกงเขาก็สามารถที่จะ ดึงเงินคืนให้ผู้ขายได้ นะครับ เพราะว่า eBay มีระบบนี้นะครับ เราเรียกกันว่า eBay เอ็ม พี นะครับ eBay เอ็ม พี ไอเอกสารเมื่อกี้นี่แหละ นั่นแหละนะครับ เราจะเอาไปสมัคร eBay เอ็ม พี นะครับ ไปสมัครเป็น eBay เอ็ม พี นะครับ คราวนี้ระบบการรับเงินของ eBay เนี่ย นะครับ ระบบการรับเงินของ eBay นะ ก็คือเงินที่เราขายได้นะครับ จะไปอยู่ที่ eBay ก่อน นะครับ eBay ก่อน หลังจากที่เราหลังจากที่ผู้ขายเนี่ยส่งสินค้าใส่ tracking number เรียบร้อย นะครับ ส่งของไปยังบ้านลูกค้าเรียบร้อย นะ เรียบร้อยเนี่ย เราถึงจะได้เงินนะครับ เงินก็จะ โอนไปที่บัญชี Payoneer นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละ นะ ตรงนี้แหละที่ มันมีความปลอดภัยสูงนะครับ เวลาที่เราสมัคร Payoneer เนี่ย เราต้องใช้เอกสารพวกนี้แหละครับ เอกสารพวกนี้แหละในการยืนยันตัวตน เนาะ แล้วการถอนเงินทุกครั้งนะครับ เขาจะยืนยันตัวตนคุณด้วย อ่า โอ ที พี code เหมือนธนาคารเลย เหมือนธนาคารเลย เวลาที่เราจะซื้ออะไรผ่านบัตรเครดิตอย่างเงี้ย ธนาคารชอบส่ง โอ ที พี มาให้เรายืนยันว่าใช่ตัวเราหรือเปล่า ใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ยืนยันตัวเราว่า อ่า เราเข้าที่โทรศัพท์เครื่องนี้อยู่หรือเปล่า อ่า แบบเนี้ย นะครับ แบบเนี้ย มันก็จะช่วยให้ ความปลอดภัย ในการขายบน eBay เนี่ยสูงมากๆนะครับ สูงมากๆ เพราะฉะนั้น ถ้าพูดถึงความปลอดภัย นะครับ ผมว่า eBay ปลอดภัย นะครับ